อัดตอนเจอหมาปะ
เนี่ยอัดแล้ว
กำแพงอย่างนี้
เข้ากำแพงวัดอะ หนักว่ะ
ไม่
ฮะ
ไม่
ไม่มีหายไปแล้ว หายไปไหนแล้วไม่รู้ไม่ เมื่อวานกูไปถ่ายไก่ปาร์คมา ยังไม่ได้ลงเลย คันว่ะเหี้ย คันอะไรวะคันยุงเหรอ
เมื่อวานไปไหนกัน
ไปเก็บดอกสโนว์
หินว่าไม่น่าได้ใช้แล้ว
ที่ไหน
แถวหมู่บ้านในปาร์คมั้งตรงไหนไม่รู้ลืม แต่มันกินได้แค่นั้นแหละ
เมื่อเมื่อวานไม่ไปเตะเพื่อน
เออ ไม่อยู่อ่ะ
ไปปาร์คไง
ไม่เอา
เป็นมน
ทำเออเดี๋ยว มิงคงชวนกูไปเตะนะเว้ยก็ไม่ได้ไป บ้านยังอยู่บ้านไอ้ปาอยู่เลย
ฮะ วันไหน
นี่หลังต้นไม้ตรงนี้นะมีคาเฟ่
เมื่อวาน
ไอโซนแม่งบอกกูยังไม่เชื่อเลยว่าไม่น่าใช่ มีจริงๆเหรอวะคาเฟ่
ไม่มีหรอกคาเฟ่
เออ ใครก็ไปสร้างในป่าวะ
ว่ามือกูก็นิ่งนะเว้ยทำไมกล้องสั่นวะ
ไม่มีกันทรง
เออไม่เหมือนโทรศัพท์ไอ้ปาร์คโทรศัพท์ไอ้ปาร์คไอโฟนกากๆยังมีโทรศัพท์มีการสั่นเลย
อ่านมาในคลิปมันอาจจะกันสั่นก็ได้
ไม่กัน ค่อยใช้แอปเอา เสียเวลาไปอีก ลมแรงปืดๆอ่ะ
เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว
มีไม้ก็ดีนะเว้ย เดี๋ยวนะครับ แล้วปกติเขาน่าจะถืออย่างนี้แหละ คุณคนชอบถือกล้องต่ำๆเลย ไม่เป็นไรเลยต้องใช้ไม้ไงเดี๋ยวถือแค่นี้ ไปมองหน้า
จะมาจริงหมา
เฮ้ยรอยตีนหมาเนี่ย
มีมาวะ
มีหมาจริง
มันคุณที่อะไรด้วยเนี่ย
แน่ๆมีพิกบู ในหมู่บ้านเนี่ย
เปิดดู อ๋อรู้แล้ว โดนแม่งไล่เลย
วิ่งปะ
ไม่วิ่งเดินเอา
ไม่ทำอะไรปะ
วิ่งมันกัดกู
ฮะ
วิ่งมันกัด มันก็ไล่ไง ก็เดินก็ไล่ก็เห่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มัน ไม่เลย แล้วก็กลับไป
เออ
เพราะมันเกินเขต
ยาลงไปอ่ะ
อยาก เกินที่ไหน
บ่อนี่เหรอ บ่อนี่เหรอ
เขาปิดน้ำ ว่าตรงที่มึงพาไปได้ไหน
เนาะ เออแต่มีอันนี้ก็ดีนะหมุนได้ดีอะ จับอย่างนี้
ที่หมดแล้ว
เห็น อ๋อตรงนี้ไอ้เนี่ย
เลยเขตมันละ
หมาตามด้วย
ก็ตรงที่มึงพาเรามาปะ
เนาะ
เออ
กันมาแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
เออ
งั้นขอ
แต่ก่อนมีท่อเลยให้ลง
ท่อมันเชื่อมต่อตรงนี้นั่นน่ะ ทางนี่ไงตรงทางนี้ไงเคยมาแล้วตรงเนี้ย
ก็ไปตรงนี้ เนี่ยตรงนู้นก็เคยไป
เออแต่ก่อนแม่งขึ้นยากอยู่ด้วยตรงเนี้ย
ตรงนี้ขึ้นยากมาก ลงปะล่ะ อยากสำรวจปะ
ขึ้นง่ายนะ ไม่ได้มานะ
อัดคลิปไปด้วยก็ดีนะเนี่ย เหี้ยต้นกล้วยกำเนิด ฟิวต้นกล้วย
เขามาปลูกอ่ะ
เออ
เฮ้ยมันน้ำมันดูลดลงเหรอ เนี่ย ไอ้เจ๊แม่งเคยขี้ตรงเนี้ย แม่งขี้สะสมเลย ตอนเนี้ย
เนี่ยท่อนี้เชื่อมต่อตรงนู้นนั่นเนี่ย
นี่ไงหมาเขามองยังไงวะ
เออหมายอ่ะ
เฮ้ยกูเจอไส้เดือน
โทรศัพท์กันน้ำแต่เบ้อ
เฮ้ยไส้เดือนอะไรบ้าง
บุ๋มเลยอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ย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 ดูดิ
มันมีปูด้วย
เกี่ยวที่แม่งหยุดกูอ่ะ มันก็จะถล่มเลยเฮีย โทรศัพท์กูกันน้ำนะเว้ยแต่ว่าไม่ได้กันแบบ อย่างนั้นอ่ะ
ไม่ได้เคยเหมือนกัน
อันนี้มันกันแบบหยดๆอ่ะ เป็นหยดๆอ่ะ
แต่คนไม่มีรองเท้า
ร้อยดิอะไร นี่ แต่ก็น่าเล่นเลยแต่ต้องมีคนถ่ายให้
มีรอยตีนหมาเข้าไปด้วย
ตรงนู้นก็เคยไป
เออ ถอดรองเท้านะเว้ย
นู่นแบบ
ไปเรื่อยๆมากเลย
ปลาโคตรเยอะ
ถอดรองเท้านะเว้ย ว่าเดี๋ยวรองเท้าโดนกิน
มีหอยนางรมด้วยดิ เฮ้ยไม่ใช่ดิ หอยจุ๊บเออหอยจุ๊บ
หอยจุ๊บ อ๋อรู้เลยหอยจุ๊บ
เข้าไปเราเจอหมาเลย
แม่งหอยจุ๊บกูชอบนะเว้ยแม่งดูด
ไอ้แจ๊คมีสองเท้า
ดูเขามาเก็บ อันนี้ เฮ้ยนี่ไงหอยเจอแล้วเหี้ย อันนี้เขากินไว้หรือเปล่าวะ กินไว้ชัวร์เลยตรงเนี้ยดูดิ ไม่มีเลยเลย
ตรงนี้น้ำเยอะนะ
ใช่ไหมรองเท้าเหรอ น้ำไหลแรงอยู่นะ <laughs> ยิ้มอะไร น้ำแรงอยู่นะ
น้ำแรง
เหยียบทีเท้าหยุมอ่ะ ดูดิ เดินระวังระวังนะ มาแก๊งสามหนุ่ม เอ้ย ตอน เดี๋ยวรวมถ่ายด้วยนะ3 คนเอาไปทำปกคลิป
เข้าไปลึกๆน้ำเน่าเลย
ไม่เน่าไม่เน่า
ที่ตรงนี้เคยมา
เออ เนี่ยเมื่อก่อนกูเข้าแค่ถึงตรงเนี้ย แล้วกูกลับ ไอ้เหี้ยจม
เนี่ยเคยจับปลาตรงนี้
แหม ดูดิเหยียบคือจมอ่ะตรงเนี้ย เหยียบคือเท้าหยุมอ่ะ
โอ้ยเหี้ย เจอน้ำอย่างลึก
กางเกงกูเปียกแล้ว รองเท้าก็ยิ่งห้อยๆอยู่เอ้ยอันนี้กระเป๋ากู
ตรงนั้นกูยังไม่เคยเดิน
ตรงนั้นดูลำบากนะ
เคยไปไหมตรงนั้น
ไม่เคย กูมาบอกอยู่ไปแค่นิดเดียว ไม่เคยเลย
ตันปะ
ไม่ตันไม่ตันไปได้อยู่ ขึ้นขึ้นขึ้นบกขึ้นบกเฮ้ย ไพ่ไอ้เหี้ย แล้วเล่นไพ่ปะ ไพ่
เฮ้ยกูเจองู
ใครเขามาเล่นไพ่แถวนี้อ่ะ
นี่เรือตัวอะไร เข้าไปเหรอ
เออ ต้องลุยดิ
จะเข้าไปเหรอไม่เข้าไปละ
อยากลุยว่ะ
มีงูเห่าด้วย คนไม่เคย
แม่งขี้โม้ไอ้เหี้ย มีหมวกงูมีแต่ไก่ ถ้ากูไม่ได้เอาโทรศัพท์มานี่กูเล่นแล้วเนี่ย โห เหยียบทีเท้าอยู่มะ โอ้ย โอ้ยเว้ย
ไปดี
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าโล่งว่ะ นี่ก็เจอสวรรค์เลย ค่อยๆเดินนะเว้ย เผื่อเจอตรงไหนลึกๆเออเผื่อเจอตรงไหนลึกๆตรงนั้นอะลึก
ค่อยเดินเหรอ
ลึกถึงแผลฟิวอะ ข้างหน้าข้างหน้าเหมือนอย่างกับที่พักผ่อนเลยฟิวมึงดูดิ เหมือนร้านอาหารอะร้านอาหารที่เราติดน้ำอะใช่ปะเคยไปปะ มีปลาอันนี้ด้วยนะเว้ยปลาหางนกยูง จำได้ ดูดิ ดูแล้วน้ำยังอย่างใสอะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ล้อรถ ใช่ปะคืออะไรอะ ไม่รู้ช่างเถอะเยี่ยวอะ
อีกแล้ว มึงจะไปต่อ
ถือดิ ฝากหน่อยหยุดก็ได้
ไปต่อปะ
ไปต่อใช่ไหมไปลึกไม่ได้ด้วย
เฮ้ยอะไรอะ ผมถ่ายอะไร
กลับเลยอ่ะ
ไปไหนอะ
ตันละ
ไหน กลับทำไม มันไม่สุดเลย เราไม่รู้หรอก
กลับเถอะ
ขออีกนิดนึง อีกสักนิดหน่อยยังดี เหยียบที่หยุมอะเต็มเลย
มึงนำมึงบอกด้วยนะเว้ยว่าตรงไหน
หยุมตรงไหนไม่หยุมเราไปดูระวัง
ทาง เอ้ย
มีหนามปะระวังเลย
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยตับ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย น้ำตกขนาดย่อมวะ
เฮ้ยรอยตีนหมาระวังหมาเน่าแล้ว
ขอสักเนี่ยผ่านตรงเนี้ยไปอ่ะ ขอดูหน่อยเออ
อุ้ยเหี้ย เคยผ่านไหมตรงนี้
ไม่เคย ก็บอกอยู่ โอ้ย
เริ่มรกแล้วว่ะ เริ่มรก
เหมือนมันจะเริ่มลำบากขึ้นอะ
บ้านไปคันแน่เลยเฮียต้นไม้ให้นะ
โอ้ยตรงนี้ลึก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตรงนี้ลึก ตรงนี้จม ตรงนี้จม นี่เหยียบแล้วจมนะ เฮ้ย อย่างสวยอ่ะ
เนี่ย
คุ้มหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ที่รู้
เอ้ยสวยจริง
สวย
โอ้กลับเถอะ
ข้างในรู้สึกน่ากลัว
มีหมาเยอะ ระวังบุ๋มระวังบุ๋ม บุ๋มบุ๋ม มะเขืออะไร ไม่ชื่ออะไรวะ
ไม่รู้อะลืม แต่กินได้แต่มันกินได้
วางคันนะเว้ยเหี้ยแบบเนี้ย
แต่มันกินได้ที่รู้อะ
บุ๋ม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  นี่บุ๋มกูแหละ
ทางแม่งยากลำบากว่ะ
โอ้โห
ต้องก้มอ่ะ ต้องก้มอ่ะ บอกเลยต้องก้มอ่ะ ต้องก้มอ่ะ เฮ้ย
เหี้ยเด็กเป็นบาท ไม่ขับอย่างไวเลยเหี้ยไม่งมองเลยอะ
เฮ้ยมึงกลับเร็วเกิน
บุ๋มบุ๋มบุ๋มเลยบุ๋ม
เคยเจอปูแถวนี้
มีหายไหนเนี่ย
กูก็ไม่เห็นกูเจอ ปูแม่งเยอะ
เนี่ยตรงเนี้ยดีสุดละ
ตอนแม่งเจ็บเสียง
มันที่กูว่าดีสุดนะ
แม่งดูโล่งๆอ่ะ
มันมีปลาไอ
เออ
เหมาะกับการตั้งแคมป์เลย
จริง
เหมาะไม่สิไม่ได้เหมาะกับการตั้งแคมป์เหมาะที่สุดอะที่เดินมา
ก็ทำเป็นเยอะเลย
ทางเข้ามันดูลำบากนะ
ทางออกเร็ว
เออเข้าเพื่อคนลำบาก
บุ๋ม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 
ไม่ได้หมูขนาดนั้นก็เดินได้อยู่
เออตรงนี้
บุ๋ม
ตอนแรกกับผมเยอะกว่านี้อีก ตรงนี้
ควาย
นี่จำได้ ตรงนี้ลึกตรงนี้ลึก
ทำไมขากลับมันไวจังวะ
เนาะขากลับ
เออเดินไว
ดูไวๆเนาะ
คนเข้ามาไม่อย่างช้า
เฮ้ยหมาอยู่ข้างบน
อ๋อ
โหมึงดูนมมันดิ
มันตรงเลยอ่ะมันนมมันดิ
กูเดินอย่างนี้เลยวะ
ไม่รู้อ่ะตรงนี้ก็เนี่ย โอ้ย ไม่มีเสียงกล้อง เร็วแปลกๆ
หรือว่ายังไกลอยู่ เดินขาไปขากลับ
ขากลับไม่จะไวทุกที
คลิปนี้แม่งคลิปก็มีแค่นี้ใช่เหรอ มาเดินเฉย
เออ
ไม่คือตื่นเต้น
โอ้ยเหี้ยอะไรแทงกู โอ้โห
พูด
กูแก้วแล้วเว้ยกูดูแต่ข้างล่างกูไม่มองข้างหน้า
ถ้ามีคนแบบชอบลุยจริงๆนะเว้ยแบบแม่งว่าแม่งจะลุยสุดทางอะแต่กูอะ
เรามันแทงกูสิวะ
ไปให้อยาก แล้วก็เดินกลับ
ไม่เห็นนะกูจับตาแต่กู กูไม่ค่อยชอบรู
ฮะ
กูไม่ค่อยชอบรู
ทำไมวะ
เออ
มึงชอบอะไร
ชอบ
เออ
เดินไปสำรวจแล้วก็
ฮะ อ๋อ ชอบลุยนะเว้ย
โอ้ยผมเนี่ย ยังไม่ถึงเหรอ
ถึงละ
อะไรนะ
ถึงได้
อีกนิด
ทางแต่ละทางโอ้โหเดี๋ยวจะเชื่อเลย หินเยอะจัดอะหินเยอะมาก น่ะน่ารอดนะเว้ยอุโมงค์นั่นอะ คือไปนอนกันน้ำด้วย
ใช่
เออกับพวกพี่ปายเขาอะ นอนกันไม่ให้น้ำมา
ลูกปลาลูกปลานั่น แม่เต็มเลย เนี่ยแต่นี้มีแม่ปลาแน่เลย เนี่ยลูกปลาเนี่ย ลูกปลา
เออปลาตัวน้อยมากนะแต่ในกล้องยังมองไม่เห็น
น้องน้ำ
กลับมันดูอันนี้นะ เร็วเนาะ เสียงน้ำตกอย่างดังอ่ะ
เออ เดินไปได้
รองเท้ากูโดนกินไปแล้วดูดิ ไปไหลไปก่อน ถ้ากูนั่งเป็นไงวะ นั่ง โคตรลื่นอ่ะฟิว อย่างลื่นอ่ะ เดี๋ยวกูลองเข้าไปข้างในนะ
ฮะ
ลองเข้าไปข้างใน
อะไรนะ
จะเข้าไปข้างใน
เข้าข้างใน
เออ
ไปดิ เคยเข้าแล้วแต่มันลื่นนะระวัง กูกับไฮโซเคยเล่นน้ำตรงนี้ กระโดด
เอารองเท้าไว้ตรงนี้นะ ฟิวไปไหนอ่ะ ไปไหน ออกไปลองนู้น ไปดิไป
ไม่เอาน้ำตรงนี้ว่ะ ลื่น
โอ้ยลื่นเกินลื่นเกินถือดิเอามาก่อน ทุกคนนะ ไปดิ ตอนนี้เรามาอีกฝั่งแล้วทุกคนนะ โอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยวนะใช้ที่ล็อก เอาดิ เฮ้ย
น้ำไม่โคตรเยอะเลย
เดี๋ยวถือดิอะไรที่นิ้วไม่รู้ เสี้ยนเหรอวะ เสี้ยนต่ำ
ไปไป เอารองเท้ากลับไป
เดี๋ยวมากลับกันกลับฝั่งก่อน ไปนำพี่น้อง ดูหน้าเล่นน้ำเลย
ตรงนี้ต้องระวังดิ เฮ้ยลงอย่างนั้นดิ อืม
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
Easy easy สบุยสบุย
เส้นต่ำ ไป ฮะ อันนี้ทำไม
รู้จัก
ดู ดูดิ แม่งเสี้ยนต่ำ ดูดิดำๆอ่ะ
เห็นปะ
เนี่ย
ออกปะ
ไม่ออก
ถุงเท้ากันลื่นมึงคิดว่าเท่าไหร่ อะไรอ่ะ
200มั้ง50 บาท หรือ50 บาท
ให้ถ่ายไทย บอกเท่าไหร่
เฮ้ย กี่บาท
900
ฮะ
ถึง1,100 1,200
แค่ถุงเท้าอะนะ
เออ เท้ากันลื่น
แม่งแพงรองเท้าอีก
แต่รองเท้าแตะไม่ เท่าไหร่400หรือเปล่าวะไม่ใช่หรอ
อาลี
ไปมา
อะไร
ไม่เป็นทางน้ำแต่ก็เป็นว่า มีแต่เชือกกับ ร้อนเลย
แต่อยู่ในนั้นยิ่งกินนะเว้ย
เออเกลียดเลยไม่มีจริง มามันก็ นี่ไงนะไม่ใช่เลย
โอ้อย่าเข้าไปเลยงั้นอ่ะเต็มอ่ะดูฟิลดูเลือดดิ
โอ้ยเหี้ยตรงที่โล่ง แล้วก็ไปตรงนี้ที่โล่ง ออกปะ
ไม่ออกด้วย น้ำแดงออก